โครงการนี้ครับชื่อโครงการทะเลไทยไร้ขยะนะฮะเราจะทำยังไงให้ขยะทะเลเนี่ยหมดไปเราห้ามคนทิ้งอาจจะลำบากดังนั้นเราต้องทำให้ขยะมันเป็นสิ่งที่มีมูลค่ากระบวนการต้องง่ายแปรรูปโดยวิธีง่ายสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตลาดมีความต้องการสร้างการยอมรับของผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานในเชิงวิศวกรรมแล้วก็ไม่มีการปลดปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม
ขยะพลาสติกทะเลเนี่ยมันเป็นขยะหลายชนิด แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ยาก กระบวนการที่ดีที่สุดแล้วก็ใช้ให้หมดไปเป็น zero waste เนี่ยก็คือเอามาบดรวมกัน แล้วก็ทำเป็นมวลรวมที่เป็นมวลรวมน้ำหนักเบานะฮะทดแทนหินหรือพวกทราย แล้วก็ผสมเป็นวัสดุก่อสร้าง ซึ่งเราก็ออกแบบให้มันได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมขั้นตอนในการทำขยะพลาสติกทะเลนะครับให้เป็นวัสดุก่อสร้างก็คือเราจะนำขยะที่เราเก็บได้เนี่ยเอามาเข้าเครื่องบดพลาสติก พอเข้าเครื่องบดเสร็จมันก็จะได้เป็นขยะที่เล็กๆ เสร็จแล้วเราก็เอามาออกแบบส่วนผสมนำมาใช้ทดแทนพวกหิน ทดแทนพวกทราย กระบวนการผสมก็คือเราผสมปูนซีเมนต์กับน้ำสะอาด แล้วก็หินฝุ่น หรือว่าทรายหยาบ แล้วก็เติมขยะพลาสติกที่เราบดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ตักเข้ามาใส่ในแบบทิ้งไว้ 1 วัน แบบตามมือเราใช้แบบเดียววันหนึ่งเราก็ทำได้ประมาณ100 ก้อนแล้วนะครับ ข้อดีของพลาสติกเนี่ยอันดับแรกเลยทำให้ขยะหมดไป ไม่ต้องเข้าในกระบวนการฝังกลบ 2 คือเราสามารถทำผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ส่วนข้อดีในตัวของก้อนอิฐเองเนี่ยเวลาเราใส่พลาสติกลงไปเนี่ยพลาสติกมันมีน้ำหนักเบา การที่ลดน้ำหนักได้ดีเนี่ยถ้าทำเป็นวัสดุก่อผนัง ผนังตัวนั้นก็จะมีความเป็นฉนวนความร้อนที่ดี เราก็จะประหยัดพลังงานในอาคาร แต่ถ้าเราทำเป็นอิฐปูพื้น อิฐตัวนี้มันจะดูดซับความร้อนได้ต่ำ เราสามารถเดินหรือทำกิจกรรมในกลางแจ้งได้ อีกอย่างก็คือมันช่วยลดการสะท้อนพลังงานจากภายนอกอาคาร กลับเข้าสู่ในอาคาร อันนี้ก็ทำให้แอร์ที่อยู่ในอาคารเนี่ยลดภาระในการทำงาน ความแข็งแรงทนทานเนี่ยอิฐทุกก้อนเราออกแบบให้ผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ความปลอดภัยของผู้บริโภคในเรื่องของเอาขยะพลาสติกมาใช้เนี่ยมีงานวิจัยของกลุ่มวิจัยเราเนี่ยได้ศึกษามาแล้ว แล้วก็มีข้อมูลยืนยันว่าไม่ได้มีการแพร่ของโลหะหนักหรือการแพร่ของสารเคมีอะไรที่ออกมานะครับ กระบวนการผลิตเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรที่เป็นอันตราย ไม่มีการเผาไม่มีการต้มที่เป็นสารระเหยออกมา แล้วก็ในกระบวนการที่เอามาใช้เนี่ยจะสังเกตว่าพลาสติกมันอยู่ใน คอนกรีตมันเหมือนเป็นคุกที่กักขังมันเพราะนั้นไอ้สิ่งที่ชั่วร้ายหรืออะไรมันก็ออกมาไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลของการยืนยันที่เราไปเข้าในแลบของการทดสอบทั้งแลบของการชะล้างหรือการเสื่อมสภาพของ UV อะไรเนี่ยก็คือไม่เกินมาตรฐานทุกอย่างนะครับเพราะนั้นใช้ได้ต้นทุนต่อก้อนเนี่ยจะไม่เกินกับอิฐปูพื้นปกตินะครับ
พอเราเก็บมาแล้วเนี่ยเราเห็นขยะมันไปรวมกันเนี่ยเราก็มานั่งคิดกันว่าเอ๊ะทำไมเราจะจัดการขยะ ให้มันลดลงอ่ะไม่ใช่ว่าย้ายที่มันเราก็เลยพาคนไปฝึกอบรมทำเรื่องนี้ครับแล้วกลับมาเราก็เลยทำเราก็ไม่คิดว่ามันจะดีขึ้นขนาดนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นการกระจายรายได้ชาวบ้านสร้างงานในชุมชนจัดการขยะซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายใหญ่เลยว่าเราจะจัดการขยะยังไง
กระบวนการขนส่งขยะเอาไปกำจัดลงหลุมฝังกลบอะไรก็ตาม พวกเหล่านี้ใช้พลังงานด้วยกันทั้งกระบวนการอยู่แล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย นอกจากเราไม่ต้องไปแสวงหาวัตถุดิบใหม่ เรายังได้วัตถุดิบมาเป็นวัตถุดิบที่ไม่มีมูลค่าแล้วนะฮะ ตอบโจทย์ในเรื่องของรู้ค่าพลังงาน อันแรกเลยถ้าไปหาวัตถุดิบใหม่นะครับ ก็ต้องใช้เงินใช้พลังงาน ขยะที่ตกค้างในพื้นที่ในหลุมฝังกลบหรือในสิ่งแวดล้อมกว่าเราจะเก็บหมด ต้องใช้กำลังคนพลังงานมหาศาลนะค่ารถค่าลาค่าขนส่ง แต่นี่คือสามารถเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าได้นะครับแต่ที่จะเสียเงินกลับได้เงินครับ